วันนยาวุฒิ
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่าคิดลวงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมัวไปเรื่อยพวกชิบหาย มึงอย่ามาย่ำยีปัทภีกู
ถูกเขาขับไล่เพราะไม่มีแผ่นดินอยู่ไม่รู้จะไปร้องเพลงที่ไหน ไม่รู้จะไปร้องเพลงชาติที่ใด วันนี้เรามีแผ่นดินอยู่ ร้องด้วยความภาคภูมิใจไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน ข้าพเจ้า
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่าคิดลวงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมัวไปเรื่อยพวกชิบหาย มึงอย่ามาย่ำยีปัทภีกู ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่ริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน
คุณครู
เลือดแลกเลือดใจแลกใจมา
ผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครองพร้อมครอบครัวทุกคน
ดานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
ประสบแต่ความสุขความเจริญ
เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดน ใจห่วงแหนปกป้องแดนที่รักษา ประกาศกองให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย สามัคคีกันไว้พี่น้องไทย รวมน้ำใจส่งไปให้เหล่าผู้กล้า ขอให้สู้จงยึดมั่นในประชา ชาติศาสตร์กษัตริย์รักษาอยู่สืบไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย ขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
ไตรงโบกสะบัดยืนหยัดกล้า พระสุธา พื้นฟ้าประจักษ์มัน อธิปไตยมิให้ใครมาโรมรัน พร้อมประจันให้โลกรู้กูคือไทย รักสงบแม้นยามรบมีหวานวัน ปกป้องกันพื้นแผ่นดินทิ้งรากเงา รักในเกียรติผู้มันจึงเป็นเรา ไม่มีน้อยหน้าใครเขาเราคือไทย บรรพชนหลังเลือดทั่วแหล่งลา จึงได้มาซึ่งสยามงามเย็นใส แดนแผ่นดินสิทธิศักดิ์มหาชัย อย่าคิดใครเข้ามายำให้ช่ำชู ความเป็นไทยเรียนไว้ ในนี้ ด้วยชีวิตปณิธานหานสัตว์กล้า รักเกียรติมันทำรงไว้ไม่เลือน เทิดทูนข้างรักษาความเป็นไทย
พวกผมนะครับนสทปีสามอยากขอบคุณ ท่านแม่ทัพที่มาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้ แล้วพวกผมก็อยากให้กำลังใจกับท่านแม่ทัพแล้วก็
บรรพชน หลังเลือดทั่วแหล่งล่า
ทหารที่อยู่ตามชายแดนนะครับขอบคุณครับ
จึงได้มาซึ่งสยามงามเย็นใส